ผมถามหน่อยฮะ แล้วการที่จะทำ เจ อาร์ เนี่ยให้มันวิ่งไกลๆวิ่งทริปได้เนี่ยป๋ามีวิธีการอะไร
มัน ตรงนี้ผมคิดว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นก็เป็นรถยอดนิยมนะเป็นรถที่แพงมาก
ครับ
แต่ว่าคนทำอ่ะมันก็สมัยนี้คนทำก็จะทำเงินเกินเลยไปก็มีไม่ไม่ไม่ต้องมาเยอะ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ
ครับ แล้วคันนี้ครับป๋าคิดว่าไง
ถ้าสไตล์เดียวกันนะผมไม่กลัวครับ
อืมไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวครับ กลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
เรียกว่าตำนานนะ แล้วเป็นตำนานที่แบบว่าอาจจะถูกลืมไปแล้ว เพราะว่าหลายๆคนถ้าในยุคนั้นถ้ามองถึงว่ารถกระเทยนะครับ หลายๆคนคงจะนึกถึงโนวาใช่ไหมโนวาไล่มาเสร็จก็เป็นแดดเป็นอะไร แต่สุดท้ายก็น่าจะลืมรุ่นนี้กันไป จริงๆ รุ่นนี้คือรถที่ดีแล้วก็รถที่แรงคันหนึ่งก็คือ เจ อาร์ นะครับ แต่คันนี้ก็แต่งแบบว่า touring สไตล์ touring แต่คันนี้ แต่มีอยู่คันหนึ่งที่ผมตั้งใจจะมารีวิวให้ทุกท่านในวันนี้ วันนี้มาถึงจังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ที่ร้านดิดมอเตอร์ หรือร้านปาดิดมหาชัย โอเคขึ้นมา เดี๋ยวเข้ามาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับป๋า
ครับ
คือว่าปิดไมค์ <laughs> เหมือนเดิม
ครับ
ตำแหน่งเดิม
ครับ
มา เข้ามากันแล้วครับป๋า
อ๋อ
on air ไปหลายคลิปไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอส อาร์ เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ
ครับ
พวกยามาฮ่าพวกอะไรป๋าทำหมด แต่ที่สำคัญคือมีตัวเนี้ยมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ หลายๆคนเขาเรียกว่ามองข้ามได้ไหมป๋ารุ่นเนี้ย
ครับ
รุ่นเนี้ย
เขามองข้ามแล้ว เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นก็เป็นรถยอดนิยมนะ
ครับ
เป็นรถที่แพงมาก แต่ว่าคนทำอ่ะมันก็สมัยนี้คนทำก็จะทำเงินเกินเลยไปก็มี
อ่าฮะครับ
ไม่ต้องทำเกินเลยมากหรอกเพราะว่าถ้าเรา ใช้วิ่งเล่นนะ
ครับ
ใช้วิ่งเล่นมันก็อยู่ ตรงที่คนทำผมบอกแล้วไม่ไม่ไม่ต้องมาเยอะ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ
ครับ อ
ให้ถือดดูได้เลยว่ารถคันนี้ลูกอะไร
ม อ๋อ
ให้ถอดดูได้เลยถ้าอยากจะถอดดูมาบอก
<laughs> ถ้าอยากรู้นะป๋า
อืม อ่า
เออ แล้วการที่ว่าที่ป๋าไปเห็นมาแบบว่าคนเขาทำเกินเลยนี่คืออะไรครับ
ผมว่า มันจะใส่ลูกใหญ่เกินไปครับ ใส่ลูกใหญ่เกินไป
อ๋อ ครับผม
มา เจ อาร์ ด้วยสัญชาติ ของเขา เจอาร์
ครับผม
Yamaha เนี่ยมันจะเป็นเหมือน แซด อาร์
อ่า
คือเป็นรถที่สั่น
อ๋อ
พวกสั่น สั่นเนี่ยจะแก้คืออ่าลูกใหญ่มากแรงแรงแรง
ครับ
torque แรงอะไร
ครับผม
มันก็จะสะเทือนมาก
ครับ
สังเกตได้อ่าถ้าใครใครติดเครื่องพวก เจ อาร์ แซด อาร์ เงี้ยถ้า จับเครื่องแล้ว เร่งแล้วโซ่นี่สะบัดสะบัดนี่แสดงว่า
อ่า
อ่าสั่นมาก
สั่น
อืมแต่มันก็มีวิธีไงวิธีจะทำมาให้มันสั่น
โอ้
คือรถรถจะไม่ให้สั่นเลยก็ไม่ได้เพราะ
ครับ
เจ อาร์ เนี่ยมันเป็นสัญชาติของมันอยู่แล้วแต่ว่าอ่าถ้าสั่นของมันอ่ะสับเกียร์แล้วจะกระเด้งเลย
ครับ อ่าคืออาการ
อ่ามันก็แปลกนะ สับเอิร์ดเอิร์ดอ่ะจะรู้เลยถ้าถ้า ก็ถือว่าคันนี้คือไล่ไล่มามันต้องไล่หาอุปกรณ์พอไล่หาอุปกรณ์ปั๊บเราจะรู้ว่า อ่ามันสั่นขนาดไหน
จบไหมตอนนี้
ตอนนี้จบ
จบแน่นอนคันนี้
จบแน่นอน
เฮ้ย จากที่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่ผมเคยได้ยินหลักๆเลยน่าจะเป็น แซด อาร์ มากกว่า
อ่าใช่
ที่แบบว่ามันสั่นมากๆขึ้นมือใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ใช่ขึ้นมือ
อันนี้ก็สั่นเหมือนกัน
แต่เนี้ยสั่นเหมือนกันแต่ไม่ถึงก็โอ้โหขี่ไม่ได้
และตอนนี้ล่ะครับสถานะปัจจุบัน
ตอนนี้ขี่ได้เลยไอ้
นิ่มไหม นิ่มเลย
นิ่ม
เหมือนหนึ่งร้อยห้าสิบทั่วไปครับป๋า
อ่าใช่
ความนิ่มนะ
ความนิ่ม
โอเคครับ แล้วผมถามหน่อยฮะแล้วการที่จะทำ เจ อาร์ เนี่ยให้มันวิ่งไกลๆวิ่งทริปได้เนี่ยป๋ามีวิธีการอะไร
มัน ตรงเนี้ยผมคิดว่าใช้ของเดิมอ่ะดีที่สุดแล้วแหละ
อ๋อครับผม
ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมแต่แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องหานะหาข้อเหวี่ยงนิดนึงว่าจะทำยังไงไม่ไม่ให้มันสะเทือนมากหรือว่าอะไรถ้าลูกใหญ่อ่ะมันสะเทือนอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ๋อฮะ ครับ
สะเทือนอยู่แล้วจะมากหรือน้อยก็ต้องสะเทือน
อ๋อ
แต่ผมผมไม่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 ทำไม่ไม่ได้ทำลูกใหญ่แต่อนาคตมีมี
มีอยู่
อนาคตกำลังคิดอยู่กำลังจะทำเครื่องอยู่ว่า
อืม
ว่าลูกใหญ่เนี่ยจะก็จะทำเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าลูกใหญ่ปั๊บเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยง
ครับ
เราจะต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงให้มัน balance
อ๋อ
แต่ตัวนี้ข้อเหวี่ยงเดิม
ทุกอย่างเดิมหมดแล้วกัน
ทุกอย่างเดิมนอกจากฝาสูบ
ใช่มันแปลกมันแปลกแปลกตรงนี้แหละนี่ไงนี่ไง หลายๆคนอาจจะถามกันเพราะว่าเคยลงรูปบ่อยมากคันนี้แล้วก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่เดิมๆหรือเปล่า
<laughs> อ่า อ่า ใช่ เดิมๆแต่ฝาสูบไม่เดิมแค่นั้นเอง
เพราะอะไรครับทำไมต้องใช้ฝาสูบนี่นี่คือของอะไรครับ
อ่า ฝาสูบตัวเนี้ย ที่ผมให้ความสำคัญกับมันผมมานั่งอ่ะสมัยก่อนผมก็มี
ครับป๋า ครับ
เจ อาร์ ผมมีหลายคัน ผมก็มานั่งดูว่าทำยังไง ไปเห็นไอเนี้ยโนวาโนวาเขาจะมีไอ
ครับ
Delta Box ที่บังลมมัน
ครับ
ผมก็เอ๊ะทำไม เจ อาร์ มันโหมันสู้ไม่ได้นะความร้อนมันก็จะเกิด
อ่า
ผมก็เลยไปหา ไปเทียบหาฝาสูบที่มันพอดีอ่ะมันจะพอดีเลย
ครับ เฮ้ยใช่
จะพอดีกับช่องนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วหลักเสื้อสวมเป๊ะเลย
เฮ้ยป๋า
จะไม่มีคนรู้
ไม่ต้องแปลงเหรอป๋า
ไม่ต้องแปลงไม่ต้องแปลง
เฮ้ยผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
แล้ว
เฮ้ย
หัวเทียนเราก็จะหาง่ายมากเลยคือว่าจะเอา ที ซี ซี มันเป็นหัวเทียนตรง
ครับ
ของ เจ อาร์ มันจะเป็นหัวเทียนเฉียง
อ๋อแบบนี้
อ่าใช่แต่นี่หัวเทียนตรงเลย
แต่ เหมือนรถสปอร์ตทั่วไป
อ่าเบ้าเบ้าจะตรงแล้วเราจะหาซี
อ่า
ซี ง่าย
อ๋อ
หา ซี ซีง่ายแล้วมันจะเฉียงมันจะสวย
เนี่ยฮะ
อ่ามันจะสวย
นี่คือลักษณะของเขา
อ่าใช่แล้ว
สี่สิบห้าองศา
ใช่แล้วความร้อนระบายได้ดีกว่า
ครับผม เกี่ยวกับคีบไหมป๋า
เกี่ยวกับคีบครับ
ใช่ไหมนี่ไง
อ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับคีบรับลม
ลักษณะการรับลมเนาะ เฮ้ยใช่เลยครับ
อืม
แล้วพอเฉลยแล้วยังฮะมันคือฝาอะไรครับ
ฝา ไอ แซด
อาร์ เอ็ก แซด อ๋อ
ไอ แซด
เมื่อกี้ยืนยันจากปากว่าไม่ต้องแปลง
ครับ ไม่ต้องแปลง
จริงใช่ไหม
จริงครับแล้วเราจะหา
แน่นอน
ซี ซี ง่ายเราจะปาดฝายังไงก็ได้แต่ถ้าเป็นฝา
อ๋อ
เจ อาร์ เนี่ยเราต้องไปขึ้น C จับโดยช่างทั่วไปเนี่ยจะไม่รู้ว่า
ครับ ครับผม
จะขึ้น C จับแล้วจะต้องตั้งยังไง
อ่าเจ๋งมาก
คือบางคนก็จับฝาแตกหมดอย่างนี้ใช้เกลียวเทียนได้เลย
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเพิ่งทราบ
ได้เลย แล้ว ลองใส่ดูแล้วการขี่สับเกียร์นะคนละเรื่อง
ครับผม รู้สึกดีขึ้นมากเลยใช่ไหม
อ่าดีขึ้นมากดีขึ้นมาก เห็นไหม
โอ้ย
มันจะของมันเนี่ยมันจะพอดี
ครับมันดูรับกับตัวรถมาก
อ่า อ่าดูรับก็ไม่ต้องไปเว้าไม่ต้องไปทำอะไรเลย
จริงฮะ
ใส่ได้หมดเลย
นี่ก็อันนี้เป็นชุดสีเดิม
อ่าชุดสีเดิม
มองไม่ได้ไม่ได้ตัดแต่งเลยเฮ้ยใช่ใช่นี่ไงไม่ได้ตัดแต่งเลยเดิมๆนะครับ
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด อ่า
ป่าไปรู้ได้ไงมาไปรู้มาจากไหนเนี่ย
ก็ ที่บ้านเมื่อก่อนก็นั่งดูอะไรที่มันจะใส่ได้อะไรที่มันดีอะ
เฮ้ย อ๋อใช่
อะไรที่ใส่ได้อะไรที่ดีเราไม่ต้องแปลง
เหมือนมันไม่ได้ข้ามสายพันธุ์อ่ะมันก็คือยามาฮ่าเหมือนกันจริงไหมป๋า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ยามาฮ่าเหมือนกัน
แล้วที่การที่ใส่ฝานี่คือในเรื่องของความร้อนการ
ความร้อน
ไฟอะไรพวกนี้
อ่าหาหาจุดระเบิดง่าย
ครับ
หาซีซีง่ายเราจะใช้คีซีเงี้ยคือมันเป็นเบ้าตรงแบบโนวา
ครับ อ๋อฮะ อ๋อเหมือนโนวาใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ แต่ก็จะบอกไว้ก่อนเลย
ครับ
อ่าสำหรับ อ่าผู้ติดตามทั้งหลายเดี๋ยวจะมีคนเดียวที่จะมาทายทำคือโนวาแต่ว่าไม่ได้ปีนี้
ครับผม
จะเปิดเผยให้เบสิกคนเดียว
ได้เลยฮะ
ว่าโนวา ทำยังไง
ให้แรง
ให้แรงแล้วให้วิ่ง
เฮ้ย เป็นสูตรที่กี่ปีนะป๋าเล่าให้ฟังหน่อย
ต้องมียี่สิบกว่าปีครับ
ทำมาแต่วัยรุ่นแล้วกันอ่ะแล้ว
ครับทำมาตั้งแต่อายุสิบแปด
อ๋อที่ว่าได้
สิบแปด สิบเก้าครับ โนวานะต้องโนวาไอ้ไอ้
วิ่งวิ่งเท่าไหร่นะป๋า
โนวาสิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดสี่
ครับได้แน่นอน
จำสถิติไว้
ได้แน่นอน
<laughs> ไม่ธรรมดา
อ่าแต่คนอยู่ที่คนขี่ขี่ได้ไหม
จริง
ใช่คนขี่ต้องดีด้วยแล้วสภาพตัวถังรถอะไรพวกนี้
ครับ แล้วอย่างนี้
เจอาร์ไม่ เจ อาร์ ไม่มีอะไรครับอยากอยากจะรู้ว่าทำอะไร เจอาร์คันนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าผมใช้ดุม
ครับผม
ใช้ดุมโนวา
ครับ
ใช้ดุมโนวาแต่ยังใช้โช้คหน้าเดิม
ครับ มีน้ำหนักไหมครับป๋าคันนี้ถือว่าเบาไหม
ไม่เบาตัวนี้ไม่เบาคือเป็นแกนโช้คหน้าเดิมหมดครับ
ไม่ค่อยเบาเหรอ อ๋อ
เป็นแกนโช้คหน้าเดิมเพราะด้วยเจ้าของโน่นเลยครับเจ้าของตัวนี่เบอร์เฮิบเลยอ่า
อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่
ต้องต้องต้อง
แน่นหนานิดนึง
อ่าแน่นหนานิดนึงแต่ดุมเราก็เอาเล็กเพราะด้วยอ่าดุมพวก
<laughs> อ๋อครับผม
แซด อาร์ เจ อาร์ เนี่ยครับมันเป็นดุมที่เป็นเหล็กแล้ว
ครับ
มันมันหาอะไรมันก็จะหายาก
อ๋อ
ดุมโนวาครับเสียบได้เลย
เพิ่งรู้
อ่า
ใส่ชุดหน้าโนวาใส่ดุมโนวาได้เลย
อ่า แล้วเราก็มาทำขาแปลงเอาแปลงจานดิส
ครับตัวยึดยึดจานกับปั๊ม
อ่าจานดิสจานเป็นจาน แอล เอส ใส่ได้เลย
โอเค ส่วนใหญ่
มันก็จะสมบูรณ์แบบ
ไม่ค่อยแต่งหวือหวาเนาะป่าเนาะ
ไม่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 
แต่ว่ามองนี้มันดูแบบเออมันน่าจะขี่ไกลสบายไหมฮะคิดว่า
อ่าขี่อย่างเงี้ยขี่สบาย
ทริปได้
อ่าชิปได้
แช่ได้ไหมฮะ
ไม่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 ลูกเล็กใช้ได้
ลูกอะไรป่าเปิดเผยได้ไหม
ได้ ให้ถอดดูได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่ต้องถอดก็ได้
ลูกห้าเก้าเลย
ฮะ
ห้าเก้า
นี่ลูกห้าเก้านะ
ครับ
ก็ลูกเท่ากับพวกร้อยห้าสิบทั่วไปนะครับ
ครับห้าเก้า
ลูกห้าสิบเก้ามิล
เป็นลูกญี่ปุ่นแท้เลย
อ๋อ
ไม่ใช่ลูกแท้ๆของยามาฮ่าแต่เป็นลูกยามาเป็นลูกของญี่ปุ่น
เหนียวแน่นอน
เหนียวแหวนมันเหนียว
ครับ
ดีกว่าลูกแท้อีก
อืม
ลูกแท้ไม่อึดไอ้ลูกนี้อึดกว่า
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสคงได้เจอกันในสนามแล้วน่าอยากกระติดกล้องนะป่ะเนาะให้คนเขารู้หน่อย
ได้ได้ได้ อืมอืมใช่ ก็ว่าเออการลูกเล็กขนาดเนี้ยก็ลองลองลองดูถ้าลูกเท่าๆกันซีซีพอๆกันเงี้ยนะเราก็
<laughs> ครับ ครับ
ลองลองขี่เล่นดูกันนะอย่าอย่าไปคิดเอาเป็นเอาตายอะไรพวกเนี้ย
ใช่ฮะ เนาะ
เอออย่าไปคิดเอาเป็นเอาตาย
บางคนเนาะ เขาเห็นเราแล้วแบบว่ามาคิดแบบว่าจริงจังขนาดนั้นไง
ทุก อ๋อ
ทำรถสนุกสนุกแล้วป่ะเนาะ
ทำรถสนุกสนุกก็ทำรถให้ลูกค้าไม่ต้องไปทำรถแข่ง
ครับครับผม
ไอ เราไม่ได้ต้องไปทำรถแข่งในสนามที่ว่า
ฮะ
นะเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นเราไม่มีเงินถึงขนาดนั้น
ครับ
อืมแต่เรามีตึกอยู่สบายๆเราไม่ต้องไปไปซีเรียสอะไรกับเขา
อื ม ฮะ
นะเราก็เอาเอาแค่นั้นพอ
อย่างน้อยป่าก็เป็นตำนานนะ
เพราะ อืม
แต่คำนี้แล้วกัน
ใช่
แต่ก็ดีนะทำให้รุ่นหลังเขาดูหลายๆคน
ใช่ก็ สอบถามได้อยากจะได้ของอะไรอยากจะแปลงยังไงอะไรยังไงก็สอบถามได้
ฮะ ครับ ครับผม
สอบถามสอบถามมาเราก็จะแนะนำได้ขอให้ให้มีเวลาเราจะบอกหมดแหละ บางทีเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
บางทีก็ต้องขอโทษด้วยนะลูกค้าทุกๆคนที่ในเพจของ
ฮะ
เราเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็ไม่ได้ตอบหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็
ฮะ
เพจของเบสิกเนี่ยเราก็จะพยายามตอบมีเวลาแล้วก็จะนี้มีคนดูแลทางเพจด้วยให้ให้ตอบให้ตอบทุกคนแต่บางคนก็
ครับ ดีแล้วฮะ
เอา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 ให้ นิดหนึ่งนิดหนึ่งถ้านิดหนึ่งเนี่ยมันก็ได้บางคนว่าโอ้โห
เออครับผม
เออเอาซะเยอะ
เข้าใจเข้าใจ
ก็รับรับประกันว่าเนี่ยดูได้เลยแต่อนาคตนะผมบอกก่อนว่าจะเป็นลูกโตแน่นอนเพราะว่ากำลังทำทำเครื่องซื้อเครื่องมาเอามีทะเบียนทะเบียนมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม โตแล้วต้องวิ่งได้จริง
อืมอืมใช่
ใช่ไหมครับ
ต้องเอาวิ่งได้จริง
ครับผม ส่วนท่อก็ ท่อรู้ๆกัน
อ่า ชูรู้รู้กัน
ติดมหาชัยนะครับนี่ก็เป็นท่อเหล็กใช่ไหมป๋า
อืม เป็นท่อเหล็ก
มันก็ดูสวยแบบนะท่อเหล็ก
อ่าสไตล์ตัวนี้เมื่อก่อนน่ะ
ครับ
พวกอ่าเพื่อนอยู่ช่างจ๊อกอ่ะอ่าอยู่ที่
ฮะ
พี่แต๋วช่องสามเนี่ยได้เออเป็นท่อแชมป์เลยตัวเนี้ย
อ๋อเรียกว่าท่อแชมป์นะ
อ่าที่แข่งแดกอยู่อ่ะนั่นแหละ
สูตรเดียวกัน
ช่างจ๊อกก็เพื่อนกัน
อันนี้สูตรเดียวกันเหรอวะ
อ่าทุกเดียวกันเพราะผมเป็นคนแกะเองท่อตัวเนี้ยผมเป็นคนแกะแกะเองเลย
โอ้โห อ๋อ
แกะเองเลย
นั้นแสดงว่าสูตรในสนามแข่งในตอนนั้นป๋าก็รู้
อ่าใช่ก็เราก็ทำมาเป็นเป็นสูตรที่
รู้ อ่าฮะครับผม
วิ่งสองร้อยอยู่วิ่งสองร้อยอยู่
ถึงแน่นอนหมายถึงว่าสูตรนั้น
แน่นอน
แล้วคันนี้ครับป๋าคิดว่าไง มุมมอง ลูกห้าเก้าวิ่งดีไหมในความเร็วปลายๆอ่ะ
ผมว่า ลูกห้าเก้าตอนนี้นะ
ครับ
มันก็ ถ้าสไตล์เดียวกันนะผมไม่กลัวครับ
อืมไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวครับ
หมายถึงว่าอ่ะกำลังจะถามมีมีคนน่าจะถามแล้วว่า สู้แดดได้ไหม
สู้แดดได้ไหมต้องดูว่า
<laughs>
อ่าคุณทำมาขนาดไหนเออสภาพพอๆกันไม่ใช่โอ้โหรถใบเบาอะไรพวกเนี้ย
น่า ห้าเก้าเหมือนกันนะป๋า
อ่าถ้าห้าเก้าเหมือนกันเงี้ยโอเคไหมก็โอเค
ห้าเก้าเหมือนกันไม่กลัวใช่ไหม
อ่าใช่ไม่กลัวครับ
โอเค ห้าเก้าเหมือนกันไม่กลัวแต่เขาเป็นเสื้อหม้อน้ำนะป๋า
ครับ ก็เสื้อหม้อน้ำเราเสื้อลมไง
อ่า
อ่าเขาเสื้อหม้อน้ำเราเสื้อลม
รู้จักจิโกเสื้อลมเปล่าใช่ไหม
อ่าเราไม่ใช่ว่าโอ้ยจะไปท้าตีท้าต่อยเออถ้าเจอกันในสนาม
<laughs> ลองลองดูลองดูเขาเรียกว่าหวดแบบมิตรภาพดีกว่า
พี่ลองได้ เออลองดูลองดู เออไม่ใช่ไม่นะไม่ได้เอาเป็นเอาตาย
ให้รู้ ใช่ใช่
ไม่เอาเป็นเอาตายว่าโอ้โหกูจะต้องฆ่ามึงแล้ว จะโด่งดังอะไรขนาดไม่ใช่
<laughs> อ่า
คือทุกคนก็ทำมาหากินนะทำมาหากินกันไปทำมาหากินกันไป
ครับผม เอาง่ายๆคือคันนี้ก็ถ้ามีโอกาสจะได้แบบเห็นตอนเขาออกทริปแล้วก็ในสนามเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
อือฮึ ใช่ใช่
ส่วนวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ขี่อะไรแต่อาจจะสตาร์ทให้ดูจริงไหมครับป๋า
ใช่
ผมลืมถามครับคาบูอะไรครับ
อ๋อตัวนี้เป็นกระบูฝาดำ
ป๋าดำเท่าไหร่ปากเท่าไหร่ป๋า
อ่าเป็นกระบูฝาดำสามสี่
สามสี่
สามสี่ของ ไอ เอส
ลีดฟอร์หรือเปล่าฮะ
อ่า
ลีดวีฟอร์ทั่วไปแล้วก็ไล่ท่อ
ครับ อ่า
เอาง่ายๆบางคน หายสงสัยแล้วว่ามันมีอะไรบ้างก็ไม่น่ามีอะไรเยอะนะคันนี้
ไม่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 เยอะไม่เยอะ
แต่คนเขาชอบไงผมก็เลยมองว่าเออหนึ่งคือฝาที่เอาของ
ใช่
อาร์ เอ็กซ์ แซด มาใส่ เจ๋งฮะเจ๋งมากๆขอฟังเสียงหน่อยนะครับป๋า
ได้
จูนน้ำมันเลยครับป๋า
อ๋อนี่ออกเทน
ออกเทนทั่วไป
อ่านั่ง
ส่วนส่วนผสมก็เหมือนรถหนึ่งร้อยห้าสิบทั่วไป
ครับอ่าออกเทนตัวนี้ใช้ถ้าเสื้อลมใช้ยี่สิบห้า
ครับผม
ยี่สิบห้าหนึ่ง
ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง
อ่า
โอเค มาลองดู นี่ อันนี้สตาร์ทมือ มาเดี๋ยวขอฟังเดินเบาไว้หนึ่ง เดินเบาก็ประมาณนี้
อ่า
เสียงใสมากเลยนะเนี่ย เอาละลองจัดให้ เอฟ ซี ดูหน่อย โอ้โห เสียงแน่นมากป๋าโอ้ยธรรมดาว่ะ ขอลองนิดนึงนะครับขอลองนิดนึง
ได้
ลองหน่อย บีติดมือไหม โอเคฮะดับเลยก็ได้ฮะโอ้น่าน่าขี่เนาะ
อืม
<laughs> เออมันดูแบบว่าติดมือนะฮะ
ลองลองขี่ได้คันนี้ลองขี่ได้
เสียงดุเสียงดุนะป่าเนาะ
อืม
เสียงดุไม่แพ้พวกรุ่นตัวใหญ่เขาเลยนะฮะ
อืม
เพราะว่าลูกห้าสิบเก้านะครับ
ลูกห้าเก้า
ฝา อาร์ เอ็กซ์ แซด จำไว้แล้วกันไม่หวงสูตรใช่ไหมป่ะ
อ่า ไม่ไม่ไม่หวง
เฮ้ย
ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้เหมือนกัน
โอเค
ทุกคนเพราะเราไม่ได้ว่าโหเป็นเจ้าพ่อขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากจะสร้างเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาถ้าใครอยากรู้อยากทำก็ทำได้
ฮะ <laughs> ครับ โอเคครับ
ถ้าใครทำไม่ได้ก็ส่งมานะราคาก็มิตรภาพอยู่แล้ว
อ่ะ รับแน่นอน
บอกเออบอกว่าเออผมอะ อยู่กับเบสิกเนี้ยหรือเบสิกบอกมาเนี่ยแนะนำมาก็ดูในเพจของเบสิกเนี่ยก็โอเคแหละครับถ้าบอกมาเงี้ย
ครับผม ครับ ครับผม
เรายินดีแล้วก็รับรับชมรับฟัง
โอเคครับ
นะบอกบอกมาเลยจะอยากจะทำแบบไหน
ได้เลยฮะสุดยอดนะครับ
นะ
ก็ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับ
อ่า
เจ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหรือเปล่าก็น่าจะเกินแล้วล่ะแต่ก็ประมาณนี้ทรงก็ดูง่ายๆนะฮะไม่ได้แต่งอะไรไม่ได้ไล่เบาอะไรขนาดนั้นก็ลดลดหนักทั่วไป
ไม่ไม่ไม่ ตัวตัวถังก็เดิม
ครับ
ถังยังเดิม
ถังเดิมหมด
มีเหล็กอะไรครบเดิมเดิมหมดครับ
ก็
เราเราเน้นเน้นสวยเน้นเน้นเดิม
ครับ ถัดจาก เจ อาร์ ด้านในมา เจ อาร์ ด้านนอกป่ะอันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอ
ใช่เจตัวนี้เป็นทรงสนาม
ครับผม
เป็นทรงสนามใครอยากจะทำทรงนี้ก็มาได้ครับเอาขี่เล่นนะเราไม่ได้ไปทำไม่ให้ไปขี่ในสนามคงคงไม่ไหว
โค้งนี่
พวกนี้
เข่าติดพื้นเลยไหมป๋า
อ่าเข้าติดพื้นได้เลย
<laughs> ยางดีด้วยใช้ยางพิเรลลี่ด้วย
อ่ายาง ใช่ ยางดี
โอ้เฮ้ยสวยนะป๋า
นี่ ก็สไตล์สนามเลยคันนี้สไตล์สนาม
ขอเป็นความรู้นะป๋า
เอาเอาเอาไว้ให้ดูเล่นๆ
ฮะ
ให้ดูเล่นๆนี่ ท่อเขาอย่างนี้สไตล์นี้ข้างหลัง
ครับ ครับ
อ่า มันเป็นดุม ดุมอ่า เอส เอส วัน ดุมหลัง
แม็กอะไรป๋า
อ่าแม็ก เอส เอส วัน
อ๋อ
ไอ้ดุมไอ้สามสามรู
ครับ
มันจะหาของยากแต่มันเบาเบาหน่อย
อืมทนทาน
ทนทานเนี่ยพวกนี้
แล้วก็เบา
เบาเพราะในสนามมันจะใช้ตัวนี้กันเยอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้แม่ก็ไปใช้ อาร์ เอส
เออสวยนะป๋าเอาดีๆน่าจะมีความนิ่มนวล
สไตล์เออขี่ดีขี่สบาย อือฮึ
นิ่มนวลมากเลย
ตัวนี้ ก็เป็นเป็น
ถ้าขี่เป็นไงป๋า
หน้าหน้าขี่ดี แล้วก็เออมันก็น่าขี่ดี
อ๋อช่วงล่างก็นุ่มๆ
อ่า เอาเอาชกหน้านุ่มๆขี่สบายสบาย
ออกทริปน่าจะสบายนะป๋า
อ่า เจ้า
เออ
เจ้าของทำไฟฟ้า
นี่ไงอันนี้ก็ปัดเงาใช่ไหมครับ
อ่า นี่ปัดเงา
เงาวิบเลย
อ่าปัดเงาปัดแอร์
จานจานใหญ่จานโต
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ทำ spacer นี่ทำ spacer ไป
ส่วนนี้ก็ฝาเดิม
อ่าฝาเดิมอันนี้ฝาเดิม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงที่ป๋าบอกที่ว่ามีช่องว่าง
อ่า อ่าใช่ใช่นะ
ที่เราเอา ไอ แซด ใส่เข้าไป
อ่าไอแค่ใส่ใช่ไอแค่ใส่เข้าไปได้เลย
มันเป๊ะเลย อาจจะใหญ่กว่านิดนึง
อ่าใหญ่ไปนิดหนึ่งพอดีฝา
ครับ
อืม
แล้วก็หัวเทียนก็ที่บอก
ได้หัวเทียนเฉียงแต่นั่นเป็นหัวเทียนตรง
โอเค
เอาไว้ให้ดูเอาไว้ให้ดู
อ๋อ สวยสวยแล้ว
วันนิดหนึ่ง อ่าให้ดูเป็นแนวทาง
ครับใครอยากทำแนวนี้ก็นั่นแหละฮะทำตามได้หรือว่าถ้าทำไม่เป็นก็มานี่ได้
อ่า ได้ได้ได้ ได้ได้
ตามนั้น
เปลี่ยนสวิงอาร์มเปลี่ยนอะไรได้แต่ตัวนี้เป็นพักเท้านอก
ประมาณนี้ ครับผม
อ่าเป็นพักเท้าของนอก
สวยนะฮะ
อืม
อ่ะดูคติเอาปะ
อืม
ใช่ฮะเนี่ย
อืม
ใช่แล้วนี่ดูคติโอ้โหไม่ธรรมดา ทรงได้เนาะ
ได้
ไม่ทำอะไรมากมายเนาะเครื่องใช่ไหมครับ
ไม่ทำอะไรตัวนี้แค่อ่าแค่จัดตรงเกาๆเสื้อเอาเอาเอาคล่องๆสวยงาม
เน้นจัดทรง ครับ ครับ
สวยงามแค่นั้นเอง
โอเคเลยฮะ
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องทำอะไรมาก เจ้าของชอบสไตล์นี้ชอบปั๊มอย่างนี้อ่ะโอเค
ครับ
เราก็จัดให้ไป
ได้เอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง
นะ
ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับ งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ